สวัสดีครับ อยู่กับโครงการ The Villa House นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูช่างโครงการครับทำอะไรกันนะครับ สวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
อ๋อ กำลังปูกระเบื้องกันเลยครับ
อ๋อปูกระเบื้อง
กระเบื้องพื้น
อันนี้ปูแบบไหนครับเนี่ย
เอ่อปูนทรายธรรมดา
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเป็นกระเบื้องดินเผา เราต้องใช้สูตรปูนทราย
อ๋อครับ ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย กระเบื้อง
กระเบื้องสิบหกนิ้วคูณสิบหกครับหรือสี่สิบเซนคูณสี่สิบครับ
อ๋อโอเคครับ ปูกระเบื้องอยู่นะครับ ข้อดีข้อดีของการปูแบบนี้เป็นยังไงครับ
ปู เอ่อ
แข็งแรงกว่าขุยหนูไหมฮะขุยหนูปลูกไว้ปูพวกเกนิโต้เหรอครับ
ใช่ครับมัน ใช่ครับคือกระเบื้องไว้สำหรับ กระเบื้องคอนโดที่ว่าพื้นพื้นหน้ากระเบื้องเขามันจะมัน
ครับผม
แต่ตัวนั้นต้องใช้ปูนกาวทา ไอ้พื้นผิวของกระเบื้องเจนโต้ด้วยครับ
อ๋อโอเคครับ
แต่ปูนเปียกอย่างเงี้ยมันสำหรับกระเบื้องดินเผาธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับผมอ๋อ นะครับกระเบื้องโครงการนะครับ ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับช่าง
ได้